คู่รักชาวอังกฤษค่ะทำคลิปแบบตื่นเต้นมากๆที่ได้เดินทางออกจากลอนดอนเพื่อไปจุดหมายปลายทางของเธอนั่นก็คือ Bangkok เมกบอกว่าฉันตื่นเต้นมากๆเลย ตื่นนอนตี 3:45 หลังจากนั้นหม่ามีของแฟนเธอก็ขับรถไปส่งที่สนามบินฮีทโรพอไปถึงอาคารผู้โดยสารก็หาอะไรหม่ำทันที หลังจากนั้นเข้าไปนั่งรับประทานอาหารสบายๆในเลาจ์ว้าว ได้ตั๋วเรียบร้อยละ เตรียมขึ้นเครื่องบิน เธอบอกว่าทันใดนั้น เธอก็รู้สึกปวดหัว อาหารบนเครื่องบินนี่อร่อยจริงๆ ฉันใช้เวลาบนเครื่องบินเนี่ยดูหนังได้เรื่องหนึ่งเลยนะ ฉันก็เลยรู้สึกว่ารับประทานอะไรได้ไม่มาก เพราะว่าฉันรู้สึกไม่ค่อยสบาย ใช้เวลานั่งเครื่องบินเป็นเวลาประมาณ 13 ชั่วโมง หลังจากนั้นเครื่องบินแวะพักจอดที่มาเลเซียแล้วพุ่งตรงมาต่อเลยอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางของเรานั่นเอง ฉันรู้สึกเหนื่อยล้ามากเพราะว่าใช้เวลาเดินทางกว่า 30 ชั่วโมง ฉันก็เลยต้องรีบนอนพักเพราะว่ารู้สึกไม่ค่อยจะสบาย ระหว่างที่มาเมืองไทยเธอได้ไปหาอะไรมัมอยู่ที่เชียงใหม่ไนท์มาร์เก็ตด้วย บอกว่าดูสิ โอ้โห คือของกินแต่ละอย่างเนี่ย สุดยอดเลย น้ำส้มเย็นๆ ฉันซื้อมาแค่ 25 บาทเท่านั้นเองนะ คือแบบว่า โอ้โห ราคาอาหารนั้นสุดยอด แล้วดูสิ ข้าวผัดแค่ 25 บาท กินเข้าไปแล้วก็แบบว่ามันดีอ่ะ ดูสิสร้อยข้อมือ 2 ชิ้นแค่ 80 บาทเท่านั้นเองนะ ขนมปัง 2 ชิ้นแค่ 40 บาท โอ้โห มีชีสด้วย ดูสิ มีคุกกี้ 2 ชิ้น เฟรนช์ฟรายกับกุ้งเทมปุระ ราคาแค่ 100 บาทเท่านั้นเองอ่ะ น่าหม่ำมากๆ เคี้ยวไปแหม่ยักยักหัวยักหัวยักหัว happy มากๆ หลังจากนั้นบอกว่า ว้าว ดูสิ ฉันได้ไปกินโค้กปั่นด้วยนะแค่ 20 บาท แล้วก็อันนี้30 บาทเท่านั้น ทอดมันปลา โอ้ คุณจะต้องลองเลยนะ อร่อยจริงๆ เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆ แล้วก็มีผลไม้สดด้วยสับปะรดแค่ 30 บาท เครปกล้วย ฉันซื้อ 2 ชิ้นเลยแค่ 140 ดูสิ น่ากินกรุบกรอบไหมล่ะ แหม ระหว่างกินเนี่ยยิ้มแป้นเลย สุทธิวันนี้หม่ำไปรวมแค่ 570 แต่รู้สึกว่าอิ่มแน่นมากๆ หลังจากนั้นเสร็จแล้วพาแฟนกลับที่พักทันที เดินยิ้มแป้นไปเลย โดยคอร์นี่มาคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าโอ้โห ดูแล้วแบบ Amazing จริงๆ ฉันเห็นเธอมีช่วงเวลาที่แสนพิเศษแล้วนะ แหมดูแล้วแบบว่าอาหารแต่ละอย่างดูสิ แล้วดูสร้อยข้อมือ ฉันชอบจังเลยอะแบบนั้นน่ะ ส่วนเคลลี่บอกค่ะว่า oh my god ในที่สุดว้าว เธอก็ได้มาเที่ยวแล้ว นิโคลค่ะบอกว่าเธอได้สร้อยข้อมือสวยจริงๆเลย การท่องเที่ยวที่สุดแสนจะ adventure ดูรอยยิ้มของเธอสิแหม่ทำให้ฉันรู้สึกดีมากๆเลยอะและแน่นอนว่ามาเชียงใหม่เธอได้มาลอยโคมยี่เป็งด้วยค่ะ บอกว่านี่คือประสบการณ์ที่น่าอัศจรรย์ที่สุดในชีวิตของฉันเลย ฉันขอบอกวันนี้ฉันพูดจริงๆนะ ดูสิ ฉันได้มาที่เทศกาลนี้มาลอยโคม โอ้ แหมแนบชิดกับแฟนเลยนะ บอกว่าดูประสบการณ์นี้สิโอ้โห คือแบบว่าสวยงามมากๆ เอามือป้องปากยิ้มแป้นเลย บอกว่านี่คือเทศกาลในเดือน 12 ของคนไทย ดูสิทุกๆอย่างนี้ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วก็มีการลอยกระทงด้วยนะ เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่สำหรับการลอยโคม เทศกาลนี้คือแบบว่า โอ้โห perfect จริงๆ ฉันไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เห็นเลยอะรู้ไหมว่าแบบ หลายๆอย่างเนี่ยดูดี คนเยอะมาก ฉันขอบอก ดูเหมือนกับว่าน่าจะเป็นอะไรที่วุ่นวายใช่ไหมแต่จริงๆนี่คือแบบว่าเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆ รู้ไหมว่าตอนที่ฉันจะไปลอยโคมเนี่ย ฉันต้องตื่นตั้งแต่ตี 3:30เลยนะ แล้วก็รอรถมารับส่งจนไปถึงสถานที่ประมาณตี 3:45โอ้โห คือแบบว่ารถติดมาก คนเยอะมาก รู้ไหมว่ามีการแสดงต่างๆมากมาย ฉันอยู่ตั้งแต่เช้าจนถึงประมาณ6 โมงเย็น คือแบบว่ามีอะไรให้ดูเยอะแยะมาก รอจนถึงช่วงเวลาที่ลอยโคมยี่เป็ง แต่ระหว่างนั้นเนี่ยมีโชว์แล้วก็กิจกรรมหลายๆอย่างเลยนะ รำไทยมวยไทย มีของกินผัดไทย ถึงแม้ว่าแบบว่าฉันจะรู้สึกเหนื่อย แต่ฉันก็แฮปปี้มากๆเลย เห็นอาหารมากมายแล้วแบบฉันต้องดิ่งตรงไปเลยอยากมีของกินแบบ ตัวเลือกมากมาย ฉันรู้สึกว่าเวลาของฉันนี่ได้มาถึงแล้วนะ โอ้โห คือแบบว่าคุ้มค่าจริงๆ มีคนมาที่นี่แบบเยอะมากๆ แล้วก็ฉันขอบอกเลยนะ ว่าฉันได้พูดคุยกับหลายๆคนที่ไปร่วมเทศกาลนี้ พวกเขาแบบว่ามีความรู้สึกแบบ ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆ รู้ไหม ทุกๆคนเนี่ยมีจุดหมายปลายทางเดียวกัน ก็คือการที่ได้ลอยโคมนี่แหละ หวังว่าทุกๆอย่างในชีวิตจะดีขึ้น นี่คือประสบการณ์ในชีวิตของฉันที่น่าเหลือเชื่อจริงๆ คุ้มค่าและฉันขอบอกว่าที่เนี่ยปลอดภัยมากๆ คะแนนเต็ม 10 ฉันให้ 10 เลยอะนี่คือโอกาสดีๆในครั้งเดียวในชีวิตเลยนะ ถ้าเกิดใครชอบแล้วก็สนใจต้องมาเที่ยวเมืองไทย ฉันขอบอกว่าคุณจะมีประสบการณ์ที่น่าเหลือเชื่ออย่างแน่นอน และเมื่อมาเมืองไทยนะกรุงเทพมหานครพลาดไม่ได้เลย ที่จะต้องแวะเวียนไปที่ไอคอนสยาม เธอบอกว่าเธอตื่นมาในเช้าวันหนึ่ง หาอะไรกินแถวๆที่พัก หลังจากนั้นฉันตัดสินใจเรียก Grab แล้วก็ไปเที่ยวที่ไอคอนสยามอ๋อในที่สุด ฉันก็มาถึงแล้วไอคอนสยามดูที่นี่สิ มีของกินมากมาย ฉันตรงเข้าไปเลยหาอะไรหม่ำซะหน่อย ดูสิ มีแบบเหมือนกับเป็นตลาดน้ำในร่ม ว้าว ดูดีจริงๆเลย มีของกินมากมายเลยอะแล้วก็มีตัวเลือกมากมายเลยดูสิ มีสถานที่ช้อปปิ้งด้วยนะ ฉันได้ไปซื้อเสื้อผ้าของฉันด้วย มี H&M โอ้ มีอะไรให้น่าดูเต็มไปหมดเลย ฉันแวะขึ้นไปด้านบน ไปดูวิวของกรุงเทพมหานคร ฉันขึ้นไประเบียงนี้มีคนเยอะพอสมควรเลยแหละ แล้วก็ได้รอดูวิวในช่วงค่ำคืนด้วยนะ ดูสิ มีโชว์น้ำพุพร้อมกับแสงไฟว้าวละลานตาจริงๆ และก่อนที่ฉันจะกลับไปที่พักก็หาอะไรหม่ำเพิ่มนิดนึง โอ้ยคือแบบว่าอิ่มจริงๆเลยอะลอร่ามาคอมเมนต์นะบอกว่าแม้คุณเดินทางไปทั่วเก่งจริงๆเลยนะ โดยเมกก็มาตอบค่ะบอกว่าเราชอบเดินทางคือที่เนี่ย Amazing จริงๆ ส่วนอาลีค่ะ ก็บอกว่ามีความสุขมากเลยใช่ไหมล่ะ แม้ฉันเห็นเธอเที่ยวแล้วแบบว่าฉันก็มีความสุขไปด้วยอะโดยระหว่างที่เมกกับแฟนของเธอพักอยู่ในโฮสเทลที่เมืองไทยนะคะ เธอบอกว่าในที่พักของเราเราได้ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ด้วยนะ และพวกเราก็นั่งเล่นเกมกัน ฉันรู้สึกว่าฉันเริ่มจะสบายสบายแล้วแหละ อยู่ในเมืองไทยเนี่ยดีมากๆเลย แล้วหลังจากนั้นช่วงตอนบ่าย ฉันก็ออกไปหาอะไรกิน ไปเดินเล่นที่ถนนข้าวสาร อยากจะแบบว่าลองสำรวจนู่นนี่นั่น โอ้ มีร้านน่ารักน่ารักมากมายเลยนะ ฉันก็เลยนั่งชิล และหลังจากนั้นก็ออกมาเดินเล่น ฉันรู้สึกว่าระหว่างทางที่ฉันจะกลับไปที่พักเนี่ย เราเดินผ่านขบวนพาเหรดอะไรสักอย่าง เรารีบเดินผ่านเลยอะโอ้ แล้วก็หลังจากนั้นระหว่างทาง ฉันก็รู้สึกว่าน่าจะแวะกินอะไรซะหน่อย ฉันได้เดินเลียบคลอง โอ้ มีต้นไม้แบบสวยๆด้วยนะ และหลังจากนั้นฉันก็ได้ซื้อข้าวผัดจานหนึ่ง โอ้ย อร่อยเลยแหละ ตอนแรกที่ฉันเดินทางเนี่ยฉันรู้สึกเหมือนกับว่าไม่ค่อยสบาย แต่ว่าหลังจากพักเนี่ยฉันก็รู้สึกว่าตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วแหละ โดยลูซี่นะคะมาคอมเมนต์บอกว่า ว้าว พระอาทิตย์ตกดิน ฉันเห็นแสงแดดในเมืองไทยแล้วแบบว่ารู้สึกชอบจังเลยอะเป็นมุมที่สวยมากๆเลยนะ โดยเมกก็ได้มาตอบนะบอกว่า โอ้ฉันไม่ได้สังเกตเลยอะแต่ว่าตอนที่ฉันอยู่เชียงใหม่เนี่ยคือแบบว่าพระอาทิตย์ตกดินสวยงามมากๆเลยอาลีก็มาบอกนะคะบอกว่าโอ้โหอาหารที่เมืองไทยดูแล้วแบบว่าน่ากินจังเลยเนาะเมกบอกว่าใช่เลยอะฉันมีช่วงเวลาที่แบบว่าวิเศษมากๆเลย ต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยแล้วแบบว่าแหมรู้สึกว่าชื่นชมว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองที่สุดแสนจะวิเศษอยู่แล้วก็มีความสุขและเพื่อนๆล่ะคะระหว่างที่ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองไทย เรารู้สึกว่า เป็นยังไงบ้างกับตอนนี้ แต่สำหรับแอดมินนะรู้สึกว่า ชีวิตในเมืองไทย คือเรารู้สึกดี ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาบินไปที่ไหนไกลๆเป็นสิบสิบชั่วโมง อยู่เมืองไทย มองไปทางไหนก็แบบว่าเขียวขจี สูดอากาศแล้วแบบรู้สึก สดชื่นน่ะ แต่ว่าห้ามมีใครเผาอะไรบริเวณรอบบ้านนะ ไม่อย่างนั้นแล้วก็กลิ่นจะเปลี่ยนทันที แต่โดยรวมแล้วรู้สึกว่าเราแบบโชคดีเหลือเกินที่ได้อยู่ในเมืองไทย ของกินอร่อยคือแบบว่าเยอะแยะมากๆ สถานที่ท่องเที่ยวดีๆ เพียบที่สำคัญมิตรไมตรีของคนไทยเนี่ย คือแบบว่าหาได้ในทุกพื้นที่จริงๆ ในฐานะของคนคนหนึ่งที่เคยอยู่กรุงเทพแล้วเราก็ย้ายออกมา <laughs> เพราะว่ารถติดเหลือเกิน เห็นทุ่งนาเห็นต้นไม้แล้วเรารู้สึกว่า โอ้โห นี่แหละคือแบบว่าเมืองไทยอะคือดีเลิศ มีความสุขจริงๆ มาเร็วมาร่วมกันอวยเมืองไทยที่คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ มีดีอะไรยังไง ใส่มาเร็วๆ แอดมินรอดูแล้วก็รออ่านอยู่นะ